มุมน้ำเงินนั้นเป็นนักชกจาก NETHERLAND หรือว่าฮอลแลนด์ครับ จากค่ายมวยเกียรติพลทิพย์ได้น้ำหนักครึ่งกิโลกรัมในพิกัด หกสิบเอ็ดจุดห้า ต่อ หกสิบสอง กิโลกรัมครับเป็นการต่อน้ำหนักจากนักชกไทย ทางด้านมุมน้ำเงินนั่นคือแมทธิวดอลแมนครับนักชกจาก NETHERLAND ดินแดนกังหันลมครับในวัย ยี่สิบเอ็ด ปีส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม เซนติเมตรก่อนหน้านี้มาโชว์ฟอร์มหรูเลยครับ เปิดตัวมาด้วยการชนะน็อกคงเดชต่อห้วยไร่มาได้ครับจากสังกัดค่ายมวยเกียรติพลทิพย์ครับ เป็นลูกศิษย์ของมิสเตอร์โรเบิร์ตคอกครับ รูปร่างส่วนสูงใกล้เคียงกันครับทางด้านผู้ผู้ต่อสู้คนไทยนั้นมาจากจังหวัด จันทบุรีครับเจเจสอแสงอยู่หรือว่านายวิจารณ์แสงอยู่ จากตำบลท่าช้างอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีในวัย ยี่สิบ ปี ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม เซนติเมตรครับแล้วฟอร์มดีซะด้วยครับสามฟอร์มหลังชนะรวดครับ จากสังกัดค่ายมวยสอแสงอยู่ที่จันทบุรี ได้กรรมการพิพัฒน์มั่นคงเป็นผู้ชี้ขาดครับ แชมป์หมัดหมาดครับทางด้านเจเจ หลังจากได้แชมป์ก็หยุดไปครับเนื่องจากมีไวรัสโควิด สิบเก้า เข้ามาสู่ประเทศไทยครับ เอาละครับ เดี๋ยวมาตามกันครับ
เรียกว่าฟอร์มกำลังดีครับเจเจเสียดายซะก่อนครับมาโดนโควิดน็อกซะก่อนครับคุณจิ้งพักไปสี่เดือนด้วยกันครับเอาละครับตอนนี้ได้กลับมาขึ้นชกอีกครั้งครับเจเจสอแสงอยู่
ต่อน้ำหนักให้ครึ่งกิโลกรัมแต่ว่ารูปร่างไม่ได้ต่อเลยครับพี่น้อยครับรูปร่างดีนะครับทางด้านเจเจเหมือนจะลอยกว่าเล็กๆครับ
นี่ครับน้ำเงินนี่นักชกจากฮอลแลนด์ครับ NETHERLAND แต่หัวหน้าค่ายเป็นชาวอังกฤษครับคุณจิ้ง
NETHERLAND นี่ มีดังๆมากนะโดยเฉพาะนักฟุตบอลครับไม่ว่าจะเป็นรุดฟานิตลอย โยฮันคราฟครับโอ้แต่ว่ามวยไทย น้อยนะไม่น้อยครับมีอเล็กโกเวอร์คนหนึ่งแหละครับที่เป็นดาวดังที่เวทีแม็กซ์มวยไทยจาก
ก็ ก็
NETHERLAND เหมือนกัน
ถ้าอดีตก็มีหมัดกระหังนรกครับลามอนเดกเกอร์ครับที่แฟนแฟนมวยจำได้ดี
อ่า ต้องบอกย้อนกลับไป สิบถึงยี่สิบ ปีแล้วครับอุ้ยอ่าแล้วครับบนเวทีบวกกันแล้วครับ
นี่แหละครับจากเกียรติพลทิพย์ครับอาวุธหลากหลายอยู่แล้วครับ เติมหมัดมาก่อนยิงหมัดหนึ่งสอง
ฮุกซ้ายไม่โดน ถีบด้วยซ้ายเลยครับเจเจของดีนั้นอยู่ที่ระยะประชิดนั่นก็คือวงในของเจเจนะครับอ่าแล้วครับเกี่ยวมาคืนด้วยแข้งขวา
นี่ครับยังคืนได้ยังโต้ได้ครับแมทธิว แต่หมัดฝีมือนี่ขึ้นชื่อว่าไม่เป็นสองรองใครครับเอาต่อยหมัดขวามาโอ้หน้าสะบัดครับเจเจเอาละครับโจมตีไปก่อนครับแมทธิว
ไปล้อเล่นกับกำปั้นไม่มีรูไม่ได้นะครับ <laughs> ต่ำไปนิดนึงครับแต่ด้านแมทธิวเนี่ย ร้องเลยครับ นะครับแย่ซ้ายเข้ามา พยายามจะเดินเบียดขึ้นเจเจยับคืนเลยครับทำลายจังหวะ
แมทธิวสืบเท้าเดินต่อครับเจเจนี่ปกติเป็นนักชกนิสัยเรียกว่าอารมณ์ดีครับ ยิ้มตลอดแต่วันนี้ยิ้มไม่ออกครับโดนโจมตีแบบนี้หน้าตาในเครื่องเครียดทันที
เล่นไปที่ฐานล่างอีกครั้งครับ เอาละครับ เกมนั้นอยู่ที่วงนอกเป็นหลักเจเจยังไม่ได้งัดไม้ตายออกมาครับอะไรครับวางแข้งมา จังหวะสุดท้ายนั้นเจเจง้างขวาได้อย่างเดียวครับแต่ว่าออกไม่ทันครับเอา แมทธิวจะไปเล่นฐานล่างเสียหลักไปเองครับ
ใส่หน้าผิดหวังครับไม่เป็นไรครับลุกขึ้นมาสู้ใหม่ได้ ขยับโยกกลางเวทีครับเจเจรออยู่ ซ้ายหน้าเคลียร์มาก่อนจากแมทธิว
หลวงเลยครับนี่แหละครับแม่เช็คก่อนเลยครับระบบทางเดินอาหารเป็นอย่างไรครับด้วยฮุกซ้ายของทางด้านเจ้าแมทธิวดอร์แมน
โอ้นี่แหละครับ เล่นกล้ามท้องมาไม่ดีนี่มีสิทธิ์จมฟูได้เหมือนกันครับเจเจอย่าทำเป็นล้อเล่นครับ
เกียรติคนทานเจเจโดยใช้เข่าในครับแทงเข้าไป ทะลุทะลวงครับเอาละครับศอกขวาของทางด้านแมทธิวแล้วฮิรันบนแผ่นดินเลยครับ
เอาแล้วเจเจตอนนี้ต้องเดินถึงตัวครับ ไปยืนคุยไม่ได้เสียบซ้ายมาจากเจเจจับในมีเสียบขวาเสียบซ้ายเติมโอ้โหตรงนี้สามดอกซ้อนๆจากเจเจครับ
โอ้ยมีงอครับมีงอ นี่แหละครับไปเผลอแลกในกับเจเจครับ ควบอีกครั้งทิ้งด้วยหมัดหนึ่งสองแมทธิวหลวงลำตัว เอาละครับมาอีกครั้งครับวงในแมทธิวพยายามจะสู้ในเลยครับ
นี่ครับเจเจคลองได้ครับเสียบซ้ายมาจากเจเจเอาละครับเดินถึงตลอดไปไหนไปด้วยแมทธิวก็พยายามจามศอกครับแต่ยังไม่เข้าเป้า
โอ้โหหนีไม่พ้นหนีไม่ออกเลยครับเพราะว่าเจเจนี่แกถึงตัวครับ จิ้มขวาเข้ามาแล้วแทงด้วยซ้าย กระแทกอีกครั้งเจเจอ้าวแต่ว่าจังหวะหลวมก็มีให้เห็นนะครับทางด้านเจเจ
เอาละครับเจเจสับศอกขวาเดินทะเลทลาก็ไม่ได้ครับเจเจต้องรัดกุมเหมือนกัน
นะครับปักด้วยศอกซ้ายเจเจแย่เข้าไปอีกครั้งแล้วแมทธิวพยายามจะดักครับ เอาละครับวงในตียัดเข้าไป
ดันแล้วเสียบดันแล้วแทงครับเจเจแมทธิวพยายามเติมด้วยศอกแต่ความแม่นยังไม่มีครับตอนนี้อ่าแล้วต่อยหมัดหนึ่งสองมามาได้มาสุดท้ายครับโดนหักทิ้งไปอีกจากเจเจ
ทรงผมเนียบเนียบในยกแรกเริ่มจะกระเซาะกระเซิงเลยครับทางด้านแมทธิวดอร์แมน นะครับจิ้มซ้ายใช้ซ้ายคอยวัดระยะตลอดครับทางด้านเจเจแมทธิวตบเลยครับนี่ครับแม่ป้องหูซะหนึ่งทีครับ
หน้าสะบัดหน้างานหน้าครับเจเจแมทธิวยังมีดีที่หมัดครับ เจเจเดินหน้าลุยต่อ หวังพึ่งหมัดครับตอนนี้ครับแมทธิว
เอาละครับถีบยันเข้าไปครับ แมทธิวกระชับพื้นที่บ้างเลยครับเอาละครับเล่นไปที่ฐานล่าง แมทธิวทิ้งขวาหลุด มาครับเจเจพยายามจะอาศัยลูกถีบจุกจิกดักจังหวะไว้ก่อนครับ
ครับแมทธิวก็ยังโจมตีเข้าไปหาเจเจเตะขวาวืดวาดแมทธิวลุยต่อครับเจเจเสียบซ้ายแมทธิวก้าวเข้ามาแม่มาเสียหลักโดนถีบเสียหลักไปครับ
แกส่ายหัวไม่พอใจผลงานตัวเองครับทางด้านแมทธิวแต่ยังมีเวลาเอาเลยครับนี่ครับจิ้มขวาแล้วแทงซ้ายแต่เจอเจเจสวนได้แข้งเอาเลยครับดาบที่สองตามมา แมทธิวปักด้วยศอกวงในตี หนัวหนีอีกแล้วครับวงในอะไรขวางหน้าได้ตีเป็นทางด้านเจ้าแมทธิวที่ตีมาได้หนึ่งดอกครับ
นี่นะครับเจเจหันมาคุกวงในก็ทำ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 ท่าจะได้ผลครับ แมทธิวว่ายังไงตอนนี้โดนวงในเข้ามาต่อยหมัดหนึ่งสองยังไม่ได้ครับแมทธิวโดนทีเข้าไปอีกยังต้องเดินเกมต่อครับแมทธิวอยู่นอกอยู่ห่างไม่ได้
จะกำราบได้ไหมอะไรครับน่หิรันม้วนแผ่นดิน ยังคงหลุดไปวืดมาเอาเลยครับนี่ครับกับมันซ้ายแต่ว่าเจเจแก้ตัวกระทันหันเลยครับ
นี่นะครับ
จิ้มคืนเหมือนกัน
แมทธิวเริ่มจะไม่รัดกุมครับยังคงเดินต่อเขี่ยขาหน้าไปก่อนครับเปิดทางเข้ามาจากแมทธิวถีบซ้ายมาเจเจเสียบขวาเอาลูกนี้แทงอยู่เลยครับ
เจเจออกมาเชิงรับเลยครับ อ่าครับปักศอกหลุดไปเจเจคืนด้วยแข้งซ้าย อ้าวขวาของทางด้านแมทธิวเข้าเป้าเลยครับไล่ต่อเจเจดีดแข้งหน้าดักเอาแล้วคืนกลางหลังครับ โอ้เจเจนี่ประมาทไปหน่อยครับ นะครับของในได้ครับเจเจตีไม่ตีเป็นทางด้านแมทธิวตีก่อนเจเจคอยคืนจังหวะสองครับ
ไปไปมานี่แมทธิวเล่นเกมในจังหวะนี้ครับนาทีนี้ถือว่าทำได้ดีครับแมทธิว ต้องดูความต่อเนื่องครับจากนี้ไปจะมีมาเมื่อไหร่ครับแมทธิวครับ
เอาละครับพยายามจะเสยด้วยอัปเปอร์คัตครับทางด้านเจเจ วงในตีเข้ามาแต่พอหลวมเข้าไประยะประชิดแบบนี้นี่เป็นปัญหาที่ทางด้านแมทธิวต้องแก้ครับเพราะว่าเจเจนี่ค่อนข้างเหนียวจริงๆครับ
นี่ครับรอเสียบรอโต้ครับเจเจ ดันเข้าไว้ต่อยมันขวามาแมทธิวพยายามต่อไปครับ
เล่นไปที่ฐานล่างแล้วพยายามจะเติมลำตัวครับเกี่ยวได้จิ้มอีกแล้วนี่แหละครับแม่โดนหมัดทีไรเนี่ยสีหน้าอาการไม่ค่อยดีนะครับทางด้านเจเจ
เนี่ยครับโดนแล้วอาการออกครับเจเจ หน้าสะบัดหน้าแงนหน้าหงายเหมือนกันแมทธิวเตะขวายังไม่ได้เอาละครับเปลี่ยนการแล้วเป็นมวยซ้ายทีครับทางด้านแมทธิว
แต่ว่าไล่ จะจนมุมหรือเปล่าครับเจเจอะไรครับแมทธิววางแข้งขยับบวกด้วยศอก ตีอีกที่ รวบรัดเอาไว้ ต้องแยกครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับในโค้งสุดท้าย ขยับเข้ามาอีกครั้งครับทางด้านแมทธิวและก็ครบสามยกครับ ในคู่ที่สามของรายการครับพิกัดน้ำหนัก หกสิบเอ็ดจุดห้า กิโลกรัมกับหกสิบสองครับซึ่งมีการต่อน้ำหนักมาให้ครึ่งกิโลกรัมจากนักชกไทย ดูจังหวะบวกมันโอ้โหโดนเข้าไปนี่เป็นรอยแดงปื้นขึ้นมาเลยครับที่ศอกของทางด้านเจ้า แมทธิวครับ โอ้แต่ว่าการไล่เนี่ยต้องไล่ถ้าช้าเนี่ยไม่จนกระดานครับแต่ยังได้เตะเข้ากลางหลังครับดอกขวานี้ของทางด้านแมทธิว เจเจนี่ ต้องบอกว่าเหนียวจริงครับวงในในวันนี้ครับยังคงไว้ใจได้ครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับคู่ที่สามของรายการผลการตัดสินจะเป็นอย่างไรไปที่บนเวทีครับ
Alright, ladies and gentlemen, let's check out the bonus round.
สนับสนุนโดย Max มวยไทย Facebook Page Page Official ใหม่ ติดตามตารางการแข่งขันและผลการตัดสินทุกรายการ จากสนาม Max มวยไทยสเตเดียมพัทยา รับชมการถ่ายทอดสด Facebook Live ทั้งบรรยายไทยและภาษาอังกฤษ กดไลค์กดติดตาม Max มวยไทย Official ได้แล้ววันนี้ No bonus. Max Muay Thai Facebook Page.
All right, ladies and gentlemen, of the three rounds of actions, we go to the judges' scorecard for the winner. Blue corner, Matthew Dahlman. All right, ladies and gentlemen, we'll be right back after a short break. Next fight, Thailand versus Albania. And this is Max Muay Thai.